เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย สนับสนุนโดย มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการบ้านนี้มีคนห่วงใยนะครับวันนี้ รายการบ้านนี้มีคนห่วงใยนะครับเป็นรายการที่ นำ ผู้ชมชาวมือบนนะมาพบกับชนชาวมือล่างก็คือครอบครัวกำพร้านะครับ วันนี้ผมพาผู้ชมมาอยู่ที่ ตำบลตันหยงลูโละนะครับอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนะซึ่งครอบครัวนี้นะที่จะพาผู้ชมไปพูดคุยกับครอบครัวนี้ก็คือเป็นหญิงม่ายที่มีลูกสามคนนะ สามีเสียชีวิต นะเพียง สองปีนะลูกคนที่สองก็มาเสียชีวิตอีกนะส่วนเรื่องราวของเขาจะเป็นยังไงนะ ผมอยากจะพาผู้ชมนะไปพร้อมกับผมเลยนะไปพูดคุยกับครอบครัวนี้นะครับ ตามมาเลยนะครับ
ฉันไม่เคยท้อแท้ ฉันไม่เคยอ่อนแอ เพราะเส้นทางนี้ไม่ใช่ฉันที่เดินคนเดียว ยามที่ต้องผิดหวัง แต่บางสิ่งนั้นกลับไม่ย้ำว่าความจริงนั้นฉันคือคนพิเศษ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ได้ได้เดินทางมาที่ปัตตานีนะครับที่ตำบล ตันหยง รูโละตันหยงรูโละนะมาที่ครอบครัวกูโนะกูโนกูโนะกูโนเนี่ยนะกูโนนะครอบครัวกูโนซึ่งซึ่งสามี
หูเลาะ กูเนอ
จากไปประมาณท่านกี่ปีแล้วนะ
ปีกว่าแล้ว
ปีกว่าๆนะเป็นอะไรเสียนะครับ
น้ำท่วมปอด
น้ำท่วมปอดนะครับ ครอบครัวเนี่ยสามีจากไปปีกว่าๆเรื่องน้ำท่วมปอด แต่มีลูกกำพร้าอยู่สามคนคนโตก็อายุก็ประมาณสิบ สิบกว่าๆสิบแปดแล้ว ก็คนที่สอง คนที่สองเนี่ยมีเด็กหญิงยูรีนานะครับยูรีนา กุโนะ อันนี้ เด็กหญิง ยูรีนาเนี่ย อีกทีนึงมารดาชื่อฟาติมะนะ อยากจะให้คุณฟาติมะ เห็นว่าบอกคนเนี้ยได้เสียชีวิตตามคุณพ่อไปเป็นอะไรครับน้องยูรีนา
ป่วยเป็น อ้วกแล้วก็ถ่าย
ถ่ายไม่ถ่ายไม่หยุด
ถ่ายไม่หยุดแล้วก็อ้วก
อ้วกด้วยเห็นว่าอ้วกจำนวนมากถ่ายด้วย
ไม่หยุดเลย
เป็นเป็นมากี่วัน
หลายวัน
หลายวันแล้วก็ส่งโรงพยาบาล
ส่งโรงพยาบาล
ขณะนั้นที่ส่งโรงพยาบาลเนี่ยคุณฟาติมาอยู่กับลูกไหม
อยู่กับลูก
เราเห็นอาการอยู่ช่วยเหลือ
ค่ะ
ปฏิบัติลูกกับหมอ
กับหมอ
สุดท้ายเนี่ยที่เห็นน่ะ เวลาเท่าไหร่
ตอนกลางคืน
เห็นสภาพที่ลูกจากไป
ไม่แกพูดตลตลพูด
พูดโต้ตอบ
ตลอดตลอดตลอดเลยไม่ได้เป็นอะไรทีพูดตลอดเลย
คำสุดท้ายที่ฟาติมาได้สนทนากับลูกได้พูดกับลูกคือคำอะไร คำสุดท้ายเลย
แกเรียกแม่ตลอด
แม่แม่แม่ จนในที่สุด
ในที่สุดให้ลูกนอนเพราะว่าลูกไม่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 นอนเลย ทั้งวันให้นึก
เขาเขาอ้วก
อ้วน เขาเรียกแม่แม่จับมือแล้วก็ เอามือแกออกให้แกนอนแน่แกก็นอนเลยหมอก็มาเห็นแกก็ ลอยหายใจไม่ค่อยลอยหายใจแล้ว
ฟาติมาเห็นลูกเป็นอย่างนั้นรู้สึกอย่างไรบ้าง
รู้สึกเสียใจ
อยากจะเจ็บแทนลูก แล้วลูกก็จากไป
จากไป
ขณะนั้นความคิดเรายังไงบ้างกับณพระผู้เป็นเจ้าอัลลอฮ์เนี่ยเรา เราบอกยังไง มีใครอยู่เป็นเพื่อนอะไรยังไงบ้าง คิดถึง
ถึงมาก
นี่คือการจากไปของลูกที่เรา เสียใจมากนะ แต่ก่อน ก่อนที่ลูกจะจากไปก็สามีไปก่อน
ไปก่อน
สามีเนี่ยคือนายฮาซัน คุณโนเป็นเป็นอะไรเสีย
น้ำท่วมปอด
น้ำท่วมปอด ใช้เวลานานไหม
ก็ประมาณสองเดือน
สองเดือน อยู่อยู่โรงพยาบาลหรืออยู่บ้าน
อยู่บ้าน
นะ
ไม่ทำอะไรเลยอยู่อยู่บ้านเฉยๆ
อืม จนในที่สุดก็
ก็ ไปเลย
ไปที่บ้าน อันนี้คือการเสียใจครั้งแรก
ครั้งแรก
อีกไม่กี่เดือน ลูกคนที่สองก็มาจากไป
เสีย เสียใจมาก
โดนอัลเลาะห์ทดสอบสองครั้ง ยังยังจำภาพนั้นได้ ยังคิดถึงอยู่ ครับ หลังจากนั้นคิดไหมว่าจะทำยังไงต่อไปอะไรยังไง จะดูแลลูกอะไรยังไง เธอมีลูกคนที่สามคือเด็กชายมุสลิมนะครับกูโนะ เรียนโรงเรียนชุมชนบ้านครูเซะ ชั้นประถมปีที่สี่ครับแล้วก็เหลือคนเนี้ยนะครับคนโตก็ ทำงาน
ทำงาน
ทำงานเป็นคุณฟาติมานี่เป็นนามสกุลลาเต้นะครับอายุก็ประมาณสี่สิบสามปีอาชีพทำอะไรฮะ
อาชีพตับปลา
สับปลา
อ๋อ
เรียกว่าที่ว่าบอกเบื้องต้นว่าทำเอาไปทำกระโปะกระโปะคือโป๊ะนะฮะทำคือโป๊ะอืม
แล่เนื้อปลา
การเนื้อปลา
อ๋อค่ะ
ลำบากมากกว่าจะได้มา
ลำบากเจ็บ
ได้วันเท่าไหร่ฮะ
วันละหกสิบบาท
ลำบากมากกว่าจะได้หกสิบบาททำตั้งแต่เช้ายันเย็น
ลำบาก เจ็บ
พอไหมฮะ
ไม่พอ
อาทิตย์ถึงทำกี่วันอาทิตย์
อาทิตย์หนึ่งสามวันแล้วแต่สี่วันมีปลาก็ไปทำ
ไม่เกินนี้สามถึงสี่วัน
ไม่เกิน
ถ้าสามวันก็ ร้อยแปดสิบบาทผู้พอเหรอให้ลูกไปโรงเรียน
ไม่พอ
ไม่พอ อืม
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Uh, saya nama Wan Radiah เป็นเครือข่ายหอมูลนิธิศรัทธาชนอ่า kecek nayo cek sini. Mula. Uh, วันนี้ก็คือได้ลงพื้นที่มาเยี่ยมเด็กกำพร้าตำบล ตันหยงลูโละบ้านบ้านกระเซะ เอ่อเป็นเป็นบ้านเด็กกำพร้าที่มีเด็กกำพร้าทั้งหมดสามคน แล้วก็สามีได้เสียชีวิตประมาณปีกว่า นะสามปี แฟนได้เสียชีวิตประมาณสามปี แล้วหลังจากนั้นก็ ไม่ ไม่กี่ปีต่อมาก็ลูกสาว ก็ได้เสียชีวิตลงอีกคนหนึ่ง ตอนนี้กะฟาติมาก็มีเหลือลูกอยู่สองคน ลูกคนโตก็หลังจากที่สามีเสีย ก็เลยไม่ได้เรียนหนังสือ แล้วก็ไปทำงานที่มาเล แล้วก็ได้ส่งเสีย น้องกับกับกับแม่ หลังจากนั้นตอนนี้ก็แม่ก็กลับมาอยู่บ้านบ้านเกิดที่ที่บ้านกระเซะนี่ ทีนี้ก็เริ่มเริ่มเริ่มมี เริ่มเริ่มหางานทำ คือทำงานในหมู่บ้านใกล้ๆเนี่ย รายได้ก็ประมาณหกสิบบาทต่อวัน ก็คือ ไม่พอกับ ใช้จ่ายในครอบครัว กะวาสนะระยะกะปะวาสสุสาตีแล้วเนี่ยฮะเนาะเนาะซื้อเหรอ
Hmm.
ตุลงกะปะ
Tulang nak itu pun hak kat diri kan.
อ่ากะดี
Nak nak bitak lah itu nak
Modal ke
modal ha, nak buat kerja
duk
tempat adik-adik buat kerja dah eh. Ha,
kerja apa?
dia jual itu kan nak bitak lah.
Duk jual jual apa?
Jual mi dak jual mi ha tempat itu nak nak bitak lah nak
Ah, duk jual mi. Ah. Ah.
nak jual situ tu.
Hmm. ค่ะ เอ่อกะกะมีความความตั้งใจอยากอยากอยากได้ทุน ทุนในการประกอบอาชีพเพราะว่ากะก็ เอ่อมีเคยเคยขายก๋วยเตี๋ยว อยู่กับหลาน ก็คือถ้าได้ได้ตรงนั้นก็จะต่อยอด เอ่อ กับงานที่กะถนัดอยู่ตอนนี้ค่ะ ค่ะ ทุนที่กะขอตอนนี้ก็คือประมาณอยู่ที่หมื่นกว่าบาทค่ะ Lepas tu apa lagi?
Tu nak ทุนการศึกษาjuga tu juga.
อ่า แล้วก็แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คืออยากได้ทุนการศึกษาให้ให้น้องให้ลูกคนเล็ก
Hmm. Ngaji anak เรียน
เพราะลูกก็ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีค่ะ
เด็กกำพร้า ผู้ศรัทธา เด็กกำพร้า ผู้ศรัทธา ฉันได้รักจากทุกๆคน คือความรักแห่งศรัทธาชนโอ้อัลลอฮ์ พระองค์ผู้ทรงอภัย ฉันได้รักจากท่านนบี คือวิธีของผู้เกรียงไกร โอ้อัลลอฮ์ พระองค์ผู้ทรงยิ่งใหญ่
Terima kasih hok meniti hok mari mari ziarah ni lah. Lepas tu minta wi oma panjang hok mari ziarah sini, minta Tuhan tambah rezeki. Minta wi oma panjang.
กะก็ขอขอบคุณทางมูลนิธิศรัทธาชนที่ลงมาเยี่ยมครอบครัวของของกะวันนี้แล้วก็ขอให้เจ้าหน้าที่ทุกคนที่มีส่วนร่วมตรงนี้ ขอให้อัลเลาะห์ตอบแทนรุสกีเพิ่มพูนแล้วก็มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง
ครับผู้ชมครับนี่ก็เป็น เรื่องราวของครอบครัวกูโนนะซึ่งมีกะฟาติมอเนี่ยเป็นหญิงม่ายที่มี ลูกสามคน นะแต่ที่ น่าเสียใจมากที่สุดก็คือสามีเสียชีวิตไปประมาณสองปี นะก็ต้องมาเสียลูกสาวนะซึ่งอายุสิบสองเองนะฮะ แล้วก็ความลำบากของเธอก็คือเธอเนี่ยต้องไป รับเขาเรียกแล่ปลานะเพื่อจะมาทำ กือโปะนะซึ่งมีรายได้แค่วันละหกสิบบาทนะและในหกสิบบาทเนี่ยไม่ใช่ว่าได้ทุกวันนะฮะก็คืออาทิตย์หนึ่งเนี่ย ได้ สามถึงสี่ วันเท่านั้นเองนะถ้าสามวันก็คือหกสิบคูณสามก็หนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อหนึ่งอาทิตย์ นะหรือถ้าสี่วันนะหกสี่ยี่สิบสี่ก็สองร้อยสี่สิบต่อหนึ่งอาทิตย์นะแต่ต้องใช้ เลี้ยงครอบครัวนะลูกสามคนนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ถือว่าเธอต้องต่อสู้ดิ้นรนนะกับความลำบากที่เธอต้อง ดูแลลูกกำพร้านะครับแต่สิ่งที่มาซ้ำเติมคือความเสียใจที่ต้องมาเสีย ลูกคนที่สองนะครับก็คือ ยูรีนานะซึ่งอายุสิบสองนะกำลังเรียนเลยนะกำลัง ถ้าทั่วไปก็คือกำลังสดใสนะเริ่มเรียนเข้ามหนึ่ง นะกำลังจะเป็นความหวังของครอบครัว นะแล้วก็เป็นลูกที่น่ารักของครอบครัวนะแต่ต้องมาเสียชีวิตเนื่องจาก มีอาการ นะถ่ายท้อง มีอาการอาเจียนอย่างรุนแรงนะใช้เวลาประมาณ สองสามวันนะก็ต้อง ถึงอาจารย์ของเรานะครับก็เป็น ความเสียใจ ซ้ำสองนะเพราะนั้นครอบครัวนี้ถือว่าเป็นครอบครัวที่ น่าสงสารนะแล้วก็คงต้องมีการช่วยเหลือกันนะถ้าผู้ชม นะชมแล้วนะอยากจะช่วยเหลือครอบครัวกำพร้านะสามารถที่โทรมาที่ ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ สาม สี่ เก้า ห้านะเบอร์สำนักงานมูลนิธิ ศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้าหรือจะโทรมาที่สายด่วนศรัทธาชนนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สาม นะครับวันนี้นะครับผมจะลาผู้ชมไปด้วยภาพของบรรยากาศนะที่ บ้านตันหยงลุโละ นะอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนี้นะครับแล้วก็ผู้ชมสามารถจะร่วมทำงานสงเคราะห์ทำงานเกี่ยวกับการดูแลครอบครัวกำพร้ากับ เบอร์โทรศัพท์ข้างล่างนี้นะครับวันนี้รายการบ้านนี้มีคนห่วงใยนะครับคงจากลาผู้ชมไปก่อนนะครับอินชาอัลลอฮ์ครอบครัวต่อไปนะจะเป็นครอบครัวไหนเดี๋ยวจะพาผู้ชมไปพบกับครอบครัวนั้นๆนะครับวันนี้ผมอิมรอนขำวิไลนะครับคงจากลาผู้ชมไปเลยนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย